ครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู การตั้งเดินเบารอบเครื่องนะครับ รอบเครื่องยนต์ของ แทรกเตอร์คูโบต้านะครับ ว่าจะมี ข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับ เวลาเราตั้งเดินเบาของแทรกเตอร์คลิปนี้มีคำตอบครับ ครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก็ตั้งที่เวลาขันเข้านะครับ ก็ จะเร่งขึ้นนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแบงค์แทรกเตอร์4 ล้อซิ่งครับ วันนี้ผมก็จะมาบอก การตั้งรอบเดินเบาของแทรกเตอร์นะครับ ว่าควรตั้งที่เท่าไหร่นะครับ ควรตั้งที่เท่าไหร่แล้วก็คือเวลาเราตั้งรอบเดินเบาต่ำลงนะครับ จะมีข้อดีข้อเสียยังไง กับแทรกเตอร์ของเรานะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็น รุ่น L47 นะครับ ผมได้เปลี่ยนสปริงซิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่รอบเดินเบาของผมก็ตั้งไว้ที่ 1,000 นะครับ เพื่อเวลาการทำงานอะไรก็จะได้คล่องตัว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู ที่ตั้ง คันเร่งกันเลยนะครับ นี่นะครับ ที่ตั้งของเราก็จะอยู่ ข้างปั๊มนะครับ จะมีสายคันเร่งมาเห็นไหมครับ นี่สายคันเร่งมา ที่ปั๊มนี่ครับ ที่ตั้ง ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ตั้ง รอบ เราจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ประแจเบอร์10คือคลายตัวนี้ก่อนนะครับนี่ครับ มันจะมีน็อตตัวเมีย กับตัวผู้เราคลายน็อตตัวเมียนะครับคลายน็อตตัวเมียเสร็จปุ๊บเราก็มาตั้งน็อตตัวผู้นะครับ น็อตตัวผู้ก็ตั้งให้เวลาขันเข้านะครับ รอบก็ จะเร่งขึ้นนะครับ จะเดินไวขึ้น เวลาถอยออกก็ รอบก็จะเดินเบาลงนะครับ เวลาเราตั้งเสร็จปุ๊บ นี่ครับ มันใช้ประแจเบอร์10นะครับ ล็อกตัวเมียไว้นะครับ เพื่อตั้งรอบไป ตามที่เราจะตั้งเลยนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นที่ตั้งนะครับ ข้อดีข้อเสียของมันนะครับ จะ มีอยู่นะครับข้อดีข้อเสีย เดี๋ยวเรามาพูด ข้อเสียของมันก่อนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาพูดข้อเสียของการตั้งเดินเบานะครับ ข้อเสียของการตั้งเดินเบาก็ เวลา เราทำงานนะครับเวลาเราใช้รถ เวลาเราทำงาน มันจะไม่คล่องตัวนะครับคือว่าคันเร่งเราจะเดินเบา เวลาเราผ่อนคันเร่งเปลี่ยนเกียร์ปุ๊บกว่ารอบครับกว่ารอบเครื่องของเราจะขึ้นนะครับ มันจะช้า รอบเครื่องของเราเวลาเราเหยียบคันเร่งนะครับ แต่เราจะใช้ คันเร่งมือช่วยก็ได้นะครับมันก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆถนัดเลยนะครับ แต่ส่วนผมครับสำหรับผมก็ผมจะตั้งไว้ที่ 1,000 นะครับคือเป็นรอบมาตรฐาน จากศูนย์มาเลยครับคือว่าเราจะทำงานได้คล่องตัวเวลาเราหยุดแท็กเตอร์อะไรปุ๊บ เวลาเข้าเกียร์มันก็จะ ไวกว่ากันนะครับเวลาเราจะออกตัวรถปุ๊บไวกว่ากัน คือบ้านผมมันจะไถเขาด้วยครับคือเวลาเราลงเขาปุ๊บ เราปล่อยคลัตช์ปุ๊บรถก็จะขึ้นเลยครับด้วยรอบที่ 1,000 แล้วก็เราก็เหยียบคันเร่งช่วยครับ ถ้าสมมติเราตั้งรอบเดินเบาต่ำ เราตั้งรอบเดินเบาต่ำปุ๊บ รถเราก็จะดับเลยนะครับเพราะรอบมันไม่ได้นะครับรอบมันไม่ได้ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อเสียของมัน แต่ ถ้าเดินเบา แล้วก็จะเกี่ยวอะไรกับระบบปั๊มไหมครับน่าจะไม่เกี่ยวนะครับปั๊มก็ทำงานปกติ แค่จ่ายน้ำมันลงนิดนึงนะครับ น้อย คือว่าจ่ายน้ำมันลงนิดนึง คือว่าให้รอบมันเดินเบา ครับข้อเสียอีกอย่างนะครับข้อเสียอีกอย่างก็ คือว่าเวลาเราทำงาน นะครับเวลาเราไถนาอยู่ เวลาเรา ยก ชุดอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับคือว่ายกผานยก ใบมีดด้านหน้านะครับยกใบมีดด้านหน้าของเรา เวลาเราตั้งรอบเดินเบาต่ำนะครับ ไฮดรอลิกของเรามันจะขึ้นช้า ไม่ทันใจนะครับ เราจะได้เหยียบคันเร่ง ช่วยนะครับคือว่าให้รอบ มันได้กับปั๊มนะครับ คือว่ารอบ 1,000 นี่เขาตั้งมาให้ balance กับปั๊มพอดีนะครับเวลาปั๊ม ไฮดรอลิกเราทำงานนะครับเวลายกอุปกรณ์ต่อพ่วงอะไรพวกนี้นะครับ มันจะ balance กันนะครับเวลาเราตั้ง รอบเดินเบาต่ำเนาะมันก็จะทำให้ ชุดอุปกรณ์ต่อพ่วงของเรามันยกช้า โอเค อันนี้ก็มีข้อดีข้อเสียของมันนะครับ แต่ว่าตั้งไว้ที่ รอบ 1,000 นะครับ ดีสุด สำหรับผมนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนมี ความคิดเห็นต่างก็ ลองคอมเมนต์ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมใช้รอบ 1,000 นะครับ หรือว่า มาตรฐานใช้แล้วคล่องตัว ครับผม แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลา เราทำงานนะครับ แล้วเครื่องมันฮีทมันร้อน เวลาเรา จอดแล้วครับ แล้วก็ เดินเบาเครื่องนะครับ เวลาเราตั้งรอบ 1,000 นะครับ ความร้อนก็จะลดไวกว่านะครับ คือว่า สายพาน คือว่าเครื่อง เราทำปั่นให้ ใบพัดนะครับ หมุนไวนะครับ แล้วก็ไปเป่าครับ หม้อน้ำนะครับ ทำให้ เครื่องของเราเย็นไวขึ้นนะครับ แล้วก็ข้อเสียนะครับ ข้อเสียของมันก็ข้อเสียของการ เดินเบารอบนะครับ เดินเบารอบต่ำนะครับ ก็คือว่า เครื่องฮีทนะครับ เวลาจอด แล้วก็ให้เครื่องมันเดินเบา มันจะทำให้ความร้อนของเรา ลดช้าลงนะครับ คือว่ารอบมันต่ำ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียของ การ เดินเบารอบต่ำ แล้วก็ เดินเบารอบที่ 1,000 นะครับ ครับผม ข้อดีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็เวลา เดินเบา รอบของแทรกเตอร์คูโบต้าของเรานะครับ ก็ ถ้าเดินเบา จะทำให้ประหยัดน้ำมัน หรือเปล่านะครับ ผมก็ ไม่แน่ใจนะครับ คือเวลาเรา เดินเบาเครื่องเนาะ เวลาเราเดินเบาเครื่อง ตอนเราจอด ก็ น่าจะประหยัดนะครับ ก็คือว่ามันจ่ายน้ำมันลงนิดเดียวนะครับ เวลาเรา จอด เพราะว่าเวลาเราจอดก็ น่าจะจอดแป๊บเดียวนะครับ ไม่ได้จอดนาน คือเวลานั้นเราก็ทำงานนะครับ ก็ ถ้าจอดเดินเบาก็น่าจะประหยัดนะครับ โอเค ถ้า พี่ๆเพื่อนๆคนไหนถนัดยังไงก็ ไปทำ กันได้นะครับ โอเคสำหรับตัวผมก็ตั้งที่ 1,000 ดีสุด โอเคนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็ มาพูดถึงเรื่องข้อดีข้อเสียของการ เดินเบารอบของแทรกเตอร์นะครับ ว่าเดินเบารอบ ต่ำ กับรอบ 1,000 นะครับ มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ เดี๋ยวผม จะ หาความรู้และ สาระดีๆ เกี่ยวกับแทรกเตอร์นะครับ ก็จะเอามาแชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ